เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีติดตั้งคีย์บอร์ดภาษาอาหรับนะคะทำยังไงมาดูกันอย่างแรกเลยเนี่ยเราไปที่ตั้งค่าแล้วเราก็หาแป้นพิมพ์ได้เลยปุ๊บใช่ไหมทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเราก็เห็นตัวนี้ไหมแป้นพิมพ์กดเข้าไปกดเข้าไปปุ๊บเราจะ ไปที่ตรงนี้แล้วเราก็หาภาษาอาหรับได้เลย เจอแล้วปุ๊บเลือกอาหรับอันนี้นะคะ กดเสร็จสิ้นได้เลยโอเค เดี๋ยวลองมา test กันนะบานแปลว่าสวัสดี ทีเนี้ยเราจะเห็นว่าเวลาเราพิมพ์แบบเนี้ยมันจะไม่มีสระใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้มีสระนะ วิธีการคือกดตรงนี้ ค้างนี่มาหมดเลยทุกตัว มีอาเสร็จแล้วก็จะใช้สุกูลใช่ไหมก็กดค้างเหมือนกัน ปุ๊บ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะนี่ได้แล้ว ทีนี้เราก็สามารถเขียนชื่อเป็นภาษาอาหรับก็พิมพ์เป็นภาษาอาหรับก็ได้อะสมมติคุณวิวเขียนชื่อตัวเองนะจู ไว นี่ นี่ อันนี้ก็คือครบเลย วิธีการแบบพิมพ์ติดตั้งแป้นพิมพ์เป็นภาษาอาหรับนะคะ แล้วก็พิมพ์โดยที่ใช้สระด้วย ตรงนี้ก็จะมีเลขภาษาอาหรับให้ด้วยเหมือนกันนะคะ ใครอยากให้สอนวิธีติดตั้งเวอร์ชัน Android นะคะ พิมพ์เลข1เข้ามาเลยภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์คุณอย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันนะคะ